สบตากับฉันบอกฉันที่จะมีจิตใจอย่างนี้ไว้
จุน ไปไหนฮะ โอ้
โอ้ย เป็นอะไรไหมจุนเจ็บตรงไหนไหม
พอเลี้ยงวรุณ โอ๊ย ไอ้จุนจะปากนักกว่านี้ ปล่อยมันไม่ได้แน่ๆ หายไปไหนวะ หายไปไหนของมันวะ
เอื้อง ฉันมาแล้ว ฉันมาช่วยเธอแล้วอยู่ไหนอะเอื้อง
คุณวรุณช่วยเอื้องด้วยเอื้องอยู่ในนี้
เอื้อง เอื้อง
ช่วยด้วย
รอเดี๋ยวนะเอื้อง เอื้องฉันมาแล้ว
คุณวรุณช่วยเอื้องด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรนะเอื้อง ไหน บอกฉันมาสิ ว่าใครทำเธอบอกฉันมาสิ เอื้อง เอางี้ ถ้าหากว่าอยู่ที่นี่แล้วไม่มีความสุขมีแต่คนคอยรังแก อย่าอยู่มาอีกต่อไปเลย
เอื้องจะไปไหนได้ล่ะจ๊ะ เอื้องไม่มีที่ไป
มีสิ ฉันจะพาเธอไปเอง ไปอยู่กับฉัน แล้วฉันก็จะได้ดูแลเธอเหมือนอย่างที่ฉันเคยสัญญากับเธอไว้ไง
แต่เอื้องกลัวว่าแม่เลี้ยงจะไม่ยอม
มันเรื่องของเราสองคนคนอื่นไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าหากว่าเขารู้แล้วคอยจะขัดขวางก็จะรู้ไปทำไมละเอื้อง นะ นี่เอางี้นี่ คืนนี้นะ เธอไปรอฉันที่ริมบึง เราจะหนีไปด้วยกัน ฉันจะรีบหลบออกจากงานจะไปรับเธอที่นั่นนะ รับปากฉันสิ
จ้ะ
ได้ชับกับเจ้า เอื้องจันทร์อีเนรคุณ
นี่มันทำกันถึงขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ หัวเราะอะไร
อีดาวเอ้ย เสียผัวให้ใครไม่เสีย ดันมาเสียให้บ่าวไพร่
หุบปากไปเลยนะทำอย่างกับผัวตัวเองเนี่ยไม่อยากได้อีบ่าวคนนี้นักนี่ คุณแม่คะคุณแม่ต้องจัดการให้ดาวด้วยนะคะพี่วรุณนัดกับนางเอื้องจันทร์ว่าจะหนีกันไปคืนนี้แล้วอ่ะคุณแม่ต้องเรียกนางเอื้องจันทร์มาแล้วก็เฉดหัวมันออกมาจากบ้านเลยนะคะ
โอ๊ย ยังโง่ไปหน่อยเลยนะ ทำอย่างนั้นอ่ะก็เท่ากับส่งมันไปให้พ่อวรุณน่ะสิ
เออแล้วคุณแม่จะทำยังไงล่ะคะ
ไม่ต้องกลัวหรอก คืนนี้พ่อวรุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฉันจะประกาศมั่นระหว่างแกกับพ่อวรุณกลางงาน นางเอื้องจันทร์มันจะได้รู้ตัวสักที ว่าพ่อเลี้ยงวรุณน่ะ ต้องเป็นของแกเพียงคนเดียว
ขอให้ต้นไทรต้นนี้เป็นพยานในความรักของฉันที่มีต่อเธอ สายสิญจน์เส้นนี้เป็นชายจีวรของครูบาที่ให้ฉันไว้ตอนบวช มันเป็นสิ่งที่ฉันรักเคารพ แล้วก็นับถือมากกว่าสิ่งใดๆทั้งนั้น ฉันขอให้สายสิญจน์เส้นนี้ เป็นตัวแทนของความรักของเรา ผูกพันเราสองคนเอาไว้ ตลอดไป
อ้าวพี่เอื้องทำไมยังไม่แต่งตัวอีกล่ะ พี่เอื้องจะไปไหน เก็บเสื้อผ้าทำไม
จุน จุนฟังพี่นะ จุนจะบอกเรื่องนี้กับใครไม่ได้นะ อย่าให้ใครรู้นะ
เอ้าทำไมอยู่ที่นี่ล่ะไม่ไปที่งานเขาฟ้อนกันแล้วนะ เอ้า
แม่
ฮะ
แม่จ๋าพี่เอื้องเขาจะหนีพวกเราไปแล้ว
ไอ้จุนเอ็งว่าอะไรนะ
พี่เอื้องเขาจะหนีพวกเราไปแล้ว
คือเอื้อง เอื้องจะไปกับพ่อเลี้ยงวรุณนะจ๊ะ
โอ๊ยนี่นี่นี่เอ็งจะหนีตามเขาไปอย่างนั้นเหรอ
จ้ะพี่
พี่เอื้อง พี่เอื้องไม่รักจุนแล้ว
อ้าวไอ้จุนจุนจุน
จุน จุน
ไอ้จุน ไอ้จุนนะ มันรักเองเหมือนพี่สาวแท้ๆนี่มันคงร้องไห้เสียใจอีกหลายวันใช่ละ เฮ้ย เฮ้ยว่าแต่เองเหอะ ทำไมพ่อเลี้ยงวรุณถึงทำแบบนี้นะมันทำไม่ถูกต้องนะเนี่ย เฮ้ยถ้าเขารักเองจริงๆอ่ะทำไมไม่มาสู่ขอเองให้ถูกต้องตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย ปล่อยให้หนีตามไปแบบเนี้ยทำอย่างไรเองเป็นผู้หญิงไม่มีค่าอย่างนั้นแหละ
พี่มาลัยจ๋า เขาบอกว่าเขารักเอื้องจริงๆนะ แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะปกป้องแล้วก็ดูแลเอื้องไปตลอด
เอื้อง แล้วเอื้องรักเขาไหมล่ะ
เอื้องทั้งรักแล้วก็บูชาเขา นับตั้งแต่วันแรกที่เอื้องมาที่นี่ พี่มาลัยจ๊ะ
เออเอื้องไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
คือ
เอื้องลงไปฟ้อนเถอะนะ แล้วอย่าให้เขาผิดสังเกต เดี๋ยวทางเนี้ยพี่จะเก็บของให้เอง
เอื้องขอบใจพี่มาลัยมากจริงๆนะจ๊ะ เอื้องจะไม่มีวันลืมพี่เลย จนตายเอื้องก็จะไม่ลืม
ตรงตายอะไรกันล่ะ เอื้อง เอื้องเราไม่มีความสุขนะ เอื้องอย่าพูดให้มันเสียเรื่องสิ
จ้องนางเอื้องจันทร์อยู่นั่นแหละ ถ้าเกิดฉันไม่นั่งอยู่ข้างๆคุณเนี่ย คุณก็จะลงไปลากมาแล้วใช่ไหมฮะ
คุณ นางฟ้อนกันเป็นเรื่องหลายคน ทำไมคิดว่าผมมองเอื้องจันทร์อยู่คนเดียวฮะ
นึกว่าฉันไม่รู้ทันคุณนะ อย่าให้ฉันจับได้ไล่ทันกันเลยกัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอยู่ไม่สุขแน่
ทุกวันนี้ ผมก็ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้ว
จะไปไหน
ไปหาเหล้ากิน
พ่อวรุณ จะไปไหนเหรอจ๊ะ
เออคือ คือผม เออ
ช่วยอยู่ฟังป้าพูดเรื่องสำคัญก่อนนะ ทุกท่านคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างมาก นอกจาก จะมีญาติสนิทมิตรสหายกรุณามาร่วมงานอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของดิฉัน วันนี้ดิฉันก็ยังมีข่าวดีที่จะมาบอกกับทุกท่านให้ทราบค่ะ ในโอกาสวันอันเป็นมงคลในวันนี้ ดิฉัน ขอประกาศการมั่น ระหว่างพ่อเลี้ยงวรุณ และพิมดาวลูกสาวคนเล็กของดิฉัน ซึ่งคาดว่า จะมีการจัดการมั่น และงานแต่งงานในเร็ววันนี้ค่ะ
คุณวรุณ
พ่อเลี้ยงจะไม่กล่าวอะไรหน่อยเหรอคะ
ไปสิคะพี่วรุณ
<laughs> หวังว่าพ่อวรุณคงไม่ทำให้ป้าต้องเสียหน้ากับทุกคนในงานนะ
คุณป้าครับ ผมเสียใจครับ ผมกับน้องดาวคงเป็นได้แค่พี่น้องกันเพราะผมไม่ได้รู้สึกกับน้องดาวฉันชู้สาว และที่สำคัญ ผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว กราบประทานโทษคุณป้าด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เรียนให้ทราบ
พี่วรุณพี่วรุณ แม่ทำยังไงดีอะพี่วรุณไปโน่นแล้วอะไหนแม่บอกว่าจะสำเร็จไง
คิดจะไปหานางเอื้องเหรอ บุญตามานี่ ฉันยกนางเอื้องจันทร์ให้แก แกจะไปทำยังไงก็ได้ เข้าใจไหม
ได้ครับนาย